สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของต้นไม้แล้ว เด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้นไม้มีลักษณะแตกต่างกันไป มีสูง มีต่ำ มีใหญ่ มีเล็กใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูน้องนะคะจะมาให้ความรู้กับเด็กๆเกี่ยวกับ ต้นไม้เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะจากเพลงก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆฟังเพลงจบแล้วนะคะ เด็กๆจะมาเจอคุณครูน้องอีกหนึ่งครั้ง หลังจากที่เพลงจบแล้ว เด็กๆดูและจำด้วยนะคะว่าเพลงสอนอะไรกับเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เด็กๆฟังเพลงแล้วนะคะ
พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป
ค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ ดูเพลงแล้วใช่ไหมคะ แล้วจำได้ไหมว่าในเพลงสอนเด็กๆเรื่องอะไร ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหม เรามาทบทวนกันนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้คือ 1 ส่วนที่อยู่ใต้ดินคือราก เนี่ยนะคะ นี่คือรากของต้นไม้ส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ เสร็จแล้วต่อด้วยลำต้น ลำต้นคือส่วนที่ โผล่พ้นออกมาจากดินนะคะ ขึ้นมา แล้วต่อด้วยกิ่ง กิ่งคือส่วนที่แตกแขนงออกมาจากลำต้น นะคะ ต่อจากกิ่งแล้วจะเป็นใบ ใบก็มีส่วนสำคัญนะคะของต้นไม้ เพราะฉะนั้นนะคะหลักๆเลยนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้คือรากนะคะ ลำต้น กิ่ง แล้วก็ใบ นะคะ ซึ่งสิ่ง ต้นไม้จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะคะ เพราะทุกอย่างเป็นองค์ประกอบของต้นไม้ นอกจากต้นไม้จะมีความแตกต่างกันแล้วนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ก็มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆต้องจำ นะคะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะทำงานนะคะ ต่อจากของคุณครูน้อยเมื่อวาน ซึ่งคุณครูน้อยให้เด็กๆวาดภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูนะว่าเด็กๆวาดภาพต้นไม้แบบไหนไว้ ถ้าเด็กๆวาดภาพต้นไม้ที่มีทรงสูง นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพต้นไม้ต่ำ นะคะ ถ้าเด็กๆวาดภาพต้นไม้เล็ก ให้เด็กๆวาดภาพต้นไม้ใหญ่ คือให้ทำตรงข้ามกับของคุณครูน้อยนะคะ ที่ให้เด็กๆทำในแผ่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วนะคะ ผู้ปกครองถามเด็กๆว่าต้นไม้อันไหนนะคะ เป็นสูงต่ำหรือใหญ่เล็กนะคะ ให้ผู้ปกครองเขียน นะคะ เด็กๆตั้งใจวาดนะคะ และระบายสีให้สวยนะคะ และงานชิ้นนี้นะคะ ให้เอามาส่งคุณครูนะคะตอนเปิดเรียนนะคะ ส่งที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองเลยนะคะ แล้วคุณครูฝากผู้ปกครองนะคะ ทบทวนกับเด็กๆด้วยนะคะ เรื่องลักษณะของต้นไม้และ นะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้จำได้ นะคะในวันนี้นะคะคุณครูจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย